อะ มาดูเรื่องราวของโสภณชี้เป้ากันหน่อยดีกว่าครับ วันนี้จะพาคุณไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ กับบรรยากาศที่เรียกว่า โอ้โฮ สามารถที่จะนั่งชมของโบราณที่ของสะสม
อา
สมัยคุณพ่อของเธอนั้นได้เก็บสะสมไว้นะครับ นะฮะ
อ๋อเรียกว่ากินก๋วยเตี๋ยวด้วยชมของโบราณด้วย
อาใช่ๆถูกต้อง
ไปติดตามในช่วงของโสภณชี้เป้าค่ะ
เชิญครับ อะ โสภณชี้เป้าวันนี้ครับ เห็นชื่อร้านไหม
ร้านอะไรอะ
ร้านกะเตี๋ยวน้ำนะครับ
กะเตี๋ยวน้ำ
นะฮะ อามีกาแฟโบราณ มีขนมปลาด้วยเหรอเออครับ <chuckles>
เออขนมปลา เขาเอาปลามาทำขนมไงนี่นะคะ
เออครับๆหรือว่าเอาขนมให้ปลาในในบ่อน้ำ
เออใช่ เออ ๆ ใช่
เออคร
ๆ ๆ ในบึงนี้ใช่ไหมอุ๊ยบรรยากาศดีจังเลยอะ
ับๆอาใช่ นี่ของสะสมของคุณพ่อของเธอนะครับนะฮะ
โอ้โฮ
เจ้าของร้านเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ นะฮะ
ใช่เลย
เออโอ้โฮ สวยงามมากนะครับ นะฮะ
ดีจังเลยอะบรรยากาศดี๊ดี
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
ครับ ๆ
อยู่ห้วยใหญ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านลับๆ
อาใช่ครับ ครับ อืม
ของอร่อยบรรยากาศดีซอยเทศบาล หนึ่งทับสิบแปด
ครับ
หมู่หนึ่ง
อืม
ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุงนะคะ
ครับ
เปิดปิด เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น หยุดทุกวันอังคารค่ะ
อืม
นะสำหรับกะเตี๋ยวน้ำกับโสภณชี้เป้าวันนี้เนี่ยนะคะโอ้โห
ครับ
ไปดูสิ โอ้โห แต่ละคนนะคะ มีอาหารอะไรกันบ้างเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับ ยังมีอาหารตามสั่งด้วย ยังมีอาหารอีสานด้วย
อ๋อ
มีไอศครงไอศกรีมด้วยนะครับอาใช่
โอ้มีครบเลยนี่
ๆครับ
นะคะ เรียกว่าหลีกลี้หนีความวุ่นวายไปเข้าสวนเข้านะ
อืม
บึงอะไรอย่างนี้ดีสักหน่อยนะคะ
อืม
เจ้าของร้านค่ะ
ครับ
คุณสุทธิดาพุทธรักษานะคะ หรือว่าคุณเฟิร์นอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ แล้วก็มีคุณพ่อวัย หกสิบ ปีชื่อ คุณพ่อสิทธิเดชพุทธรักษาค่ะ เป็นเจ้าของร้านกะเตี๋ยวน้ำ เขาบอก โอ้โห ขอเปิดเนื้อที่ดินแปลงเล็กๆของเขานะคะ
ครับ
เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็แหล่งเรียนรู้ของใช้ในสมัยโบราณค่ะ
อืม
น้องเฟิร์นเล่าให้ฟังงี้ค่ะ เขาบอกว่าร้านกะเตี๋ยวน้ำเนี่ยเริ่มมาจากเธอเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว อุ๊ย เหมือนกันเลยอะ พี่เป็ดก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งเธอบอกว่าที่ร้านเนี่ยเป็นของตัวเองเลยนะ ทำมาแบบว่าเขาตระเวนกินก๋วยเตี๋ยวไปเรื่อยๆนี่แหละ แล้วก็เป็นแนวความคิดว่า
ครับ
อืม สักวันฉันจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก็คงไม่ยากอ่ะ อืม นะ สูตรก๋วยเตี๋ยวก็มีอยู่ เพราะแม่มีสูตรก๋วยเตี๋ยวอยู่
ครับ
รสชาติก็อร่อยถูกปากดี อุ๊ย ทำไมคิดเหมือนกันเลยอ่ะ เพียงแต่ไม่มีที่เท่านั้นเอง <laughs> ตนเองนะคะ ก็แบบว่าชอบไง ตัวเองอร่อย คนอื่นก็ต้องอร่อยด้วยสิ
ครับ
สูตรก๋วยเตี๋ยวของแม่เราเอง
อา ครับ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะ
อืมๆ
ใช้พื้นที่ดินที่มีอยู่
ครับ
ห้า ไร่
อะฮะ
แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย ดูสิ
ครับ
แบ่งเป็นร้านสไตล์วินเทจ ดูสิ เอาของสะสมโบราณโบราณที่พ่อมีอยู่มาแต่งร้าน
โอ้โฮแล้วคุณพ่อเธอนี่เก็บของไว้เยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วของแบบยังดูสภาพดีอยู่เลยอะ
นะครับ เออไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นไม้ ไม่ว่าจะเป็นเหรี่ยญโบราณ
ใช
หรือว่าหีบผ้าเก่านะครับตู้ไม้เก่าแล้วก็ของโบราณอื่น
ใช่เลย
ๆ อีกนะครับ
โอ้ อ
โอ้ มาประดับตกแต่งสถานที่ตรงนี้นะ
คือพ่อเขาความคิดดีไง คุณพ่อความคิดดีเขาบอกว่าจะทำเป็นศูนย์เยาวชนให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นของเก่า
อาใช่ๆครับ เออ ครับ เออแล้วก็
จะได้รู้
แล้วก็ควบคู่ไปกับขายอาหารด้วยนะครับนะครับ
อืมใช
นอ่กเหนือจากผู้ใหญ่แล้ว เด็กก็ได้เรียนรู้ด้วย
ส้มตำก็มีจ้ะนะอืม
<chuckles> ครับ ๆ
ส้มตำระวางอะไรน่ะ เหมือน เหมือนเป็นฝรั่งนะ อุ๊ย นี่ข้าวปลาแกะจ้า นะจ๊ะ
อืม ๆ
เออ นะ นี่กะเพราอะไรเนี่ย กะเพราตับหรือกะเพราเนื้อ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อู้นี่วางดอกอัญชันด้วย
ครับ อะฮะ
ขนมปลานี่ยังไงเนี่ยอืม
ครับผม เออครับดูแล้วสวยงามมากทีเดียวนะครับ
นะคะ ใช่
นะครับ กับขนมนะ
ๆ ๆ
โอ้โฮดูแล้วก็ยังมีไอศคงไอศกรีม
ค่ะ
นี่เห็นไหมมีมีไข่เค็มด้วยนะครับ
เครื่องดื่ม
เขาบอกว่าเป็นไอศกรีมกะทิหมูหยองไข่เค็มนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับนะ
ใช่ มีสัมภาษณ์ด้วยวันนี้
เออครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
ๆ ครับเชิญครับ
จุดจุดเด่นของเราใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกในอุดมคติของเราคือน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวต้องข้นเข้มข้น เราชอบมากที่แบบน้ำก๋วยเตี๋ยวข้นๆก็เลยคือนี่คือจุดเด่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกกระเทียมเจียวเอยพริกเอยเราคั่วเองหมดทุกอย่างมันก็จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเราหอมขึ้น ไม่ไม่แบบไม่ได้ใช้กระเทียมเจียวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพริกเราก็จะ
พ่อใส่เสื้อสวยแม่ลูกก็อืมน่ารักดี
เหมือนเหนือ
เผ็ด
ๆ
หอมเราคั่วเองหมดทุกอย่างค่ะและอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นที่เราอยากอยากอยากให้มาเป็นจุดเด่นของเราคือเราชอบแต่งอยากแต่งร้านสไตล์วินเทจด้วยความที่คุณพ่อ
อืม
มีของเก่าเยอะค่ะสะสมของโบราณไว้เยอะเราก็เอามาแต่งร้านให้มันแตกต่างจากที่อื่นจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบอื่นเราก็จะมีพวกผัดกะเพรา ขนมปลา
แต่งอย่างงี้กัน
ขนมปลาที่เป็น
หือ
ทั้งหมดเลยเนี่ย
ขนมเป็นรูปปลาค่ะแล้วก็ผัดกะเพราของเราที่เป็นผัด
เป็นชุด เป็นชุดพนักงานเลยนะ
อ๋อ
กะเพราที่แบบในอุดมคติของ
ยูนิฟอร์ม
เออ
ใครหลายๆคนที่แบบไม่ใส่ถั่วฝักยาวไม่ใส่แครอทไม่ใส่หอมหัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือผัดกะเพราแค่ที่มีแค่เนื้อสัตว์กับตัวกะเพราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงขอฝากร้านกะเตี๋ยวน้ำนะคะ อยู่ที่ตั้งอยู่ที่ห้วยใหญ่ค่ะเทศบาลหนึ่งซอยสิบแปดนะคะเข้ามา จะเจอป้ายร้านกะเตี๋ยวน้ำเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะปิดทุกวันอังคารนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ แล้วก็ราคาก๋วยเตี๋ยวของเราเริ่มต้นที่สิบห้าบาทสามสิบบาทค่ะราคาเราย่อมเยานะคะ
อืม
ยังไงขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำกะเตี๋ยวน้ำด้วยนะคะหรือ ถ้าอยากดูก็เข้าไปในเพจได้นะคะเพจเราชื่อกะเว้นวรรคเตี๋ยวแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็น้ำค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ เก้า สอง หก เก้า สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่งค่ะ
อา
อาครับๆโอ้โฮ
เลิศเลยนะคะ เลิศเลอเพอร์เฟกต์ค่ะ
ดูจากภายนอกนะครับ ดูแล้วน่านั่งนะครับบรรยากาศอา
มันร่มเย็นน่ะร่มรื่นนะมีต้นไม้
ร่มรื่นอา ครับๆอืม
มีน้ำ อย่างเงี้ยไม่ร้อนนะคะโอ๊ยมีเรือให้พายไหมเนี่ยนะ
ๆ ๆ ๆใช่ครับๆอืม
น่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ
เนี่ยฟากฝั่งเนี้ยพี่แบบว่ารับ เขาเรียกว่ารับลมอะแล้วหลบแดด
อืม
โอ๊ยน่านอนอะ
ครับๆ
ไปถึงนี่อยากนอนก่อนได้ไหม
ครับ <chuckles> อ้อ ทานก่อนดีกว่า
กินเสร็จกินเสร็จนี่ขอเอนหน่อยันะคะอิสราเอลและเลบานอนเลยทีเดียวนะคะ
<chuckles> คร บๆเออ ๆ ๆครับๆโอ้แต่อย่านอนนานนะครับอ่าครับผม
ใช่ๆให้คนอื่นเขาได้มานั่งมั่งอืม
<chuckles> ใช่ อาอยู่ที่ซอยเทศบาล หนึ่ง นะครับอ่า
ค่ะ
ซอยเทศบาล หนึ่งทับสิบแปด นะครับ นะครับ
ค่ะ
หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยใหญ่นะครับนะอาครับๆอืมๆ
โอ้ดีจังเลยชอบ ๆๆแล้วดูยูนิฟอร์ม พี่ป๋อมบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
รู้สึกจะใส่เหมือนกันหมดทั้งร้านเลยนะสไตล์นี้ <chuckles>
อาใช่ครับๆ ครับผม ครับ
นะ เขาชอบความเป็นไทยไง
เออ
ไม่ว่าจะไทยภาคไหนก็ดูดีดูสวยไปหมดเลยนะคะ
ครับ อืม ๆๆ ครับ ๆ อะก๋วยเตี๋ยวมีตั้งแต่ราคา
เออโอ้
สิบห้า บาทขึ้นไปนะครับ นะครับ
จ้ะ
อาหารตามสั่งก็ สี่สิบ บาท
อืม
เมนูของหวาน ยี่สิบถึงสี่สิบ
ค่ะ
บาทนะครับ
เมื่อกี้อะอยากรู้ว่าขนมปลา มันเอาปลาไปทำขนม หรือว่าทำขนมเป็นรูปปลาเฉยๆเออ
น่าจะเอาขนมทำเป็นรูปปลานะ
นะ เพราะเมื่อกี้เห็นมีอยู่นะคะ
เออ ๆครับ ๆอืม
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นขนมแบบไหน
ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปนะครับนะครับต้องไปด้วยตัวของคุณเอง
นั่นไงนี่แหละคือสิ่ง นี่คือสิ่งที่เขาทิ้งปริศนาเอาไว้ให้เราไง
อาใช่ๆครับผม
ให้เราไปตามรอยนะคะ
<laughs> ใช่ๆๆ
ว่าตกลงมันทำจากอะไรนะคะอะไปติดตามกันได้
อาเนี่ยแหละตั้งข้อสังเกต ข้อสงสัยไว้
อืม
แล้วก็ตรงไปอาครับ
ตั้งข้อสงสัยอื้อฮือนะ
ๆ
มีมุกอะสิมีปริศนาอย่างงี้ไว้ให้เราแบบว่าติดตามใช่ไหม
<chuckles> ครับๆ
ว่ามีอะไรยังไงน่าสนใจทีเดียวค่ะ
อืม ใช่ครับ อา พา